ท่านเจ้าบ้านดูนะครับ จันทันที่วิ่งลงมานะครับ วิ่งลงมาวิ่งลงมามาชนกับอเสเส้นนี้นะครับ บนอเสเส้นนี้ผมก็จะมีเหล็กฉากไว้เสริมตัวจันทันตัวนี้ให้มีความแข็งแรงขึ้นมากๆนะครับเอาต่อลงมา พอวิ่งผ่านมา เนื่องจากจันทันตัวนี้มีความยาว1.80 เมตรนะครับ ซึ่งมันมีความยาวกว่ามาตรฐาน มันเลยจะต้องมีเสาเสริมแบบนี้นะครับเนี่ยทุกต้นเลยจะต้องมีเสาเสริมนะครับแบบนี้จะเห็นชัด เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆโชว์ครับ เนี่ยเวลาที่จันทันเส้นนี้นะครับวิ่งลงมา มันจะมาสัมผัสกับเอ็นเนี่ยเอ็นตัวนี้จะเป็นเอ็นที่ผมเอาไว้คุมแนวปลายจันทันนะครับ ซึ่งจะดึงมาจากเสานู้น วิ่งผ่านไปจนถึง จันทันเส้นสุดท้ายเส้นนู้นนะครับไอ้พวกเนี้ยที่ ติดตั้งมามันก็จะสัมผัสกับเอ็นตัวนี้พอดีเลย ไม่มีการดันนะครับ มันจะแนบสนิทเลย เนี่ยแต่ถ้ามันไม่ได้มาตรฐานนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่อันนี้ของผมเนี่ยทุกต้นเลย มันจะจบแบบนี้เลย เสาเสริมเวลาที่เอาขึ้นมาปุ๊บเห็นไหมครับ โอ้อันนี้โชว์หน่อยเห็นไหมครับ ความเนียบนะครับให้ดู เห็นไหม โอ้โห รอยตัด ได้ฉากได้องศาแบบเนียบเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อ ผมถึงบอกว่าเวลาที่เราตั้งเสานะครับ ตั้งเสาเท่ากันทุกต้นปลายเสานะครับอย่างที่ผมชอบพูดบ่อยๆเมื่อไหร่ที่เราตั้งเสาขึ้นปลายเสาทุกต้นเท่ากันทั้งหมดอเสที่วิ่งผ่านตั้งแต่เสาต้นแรกไปจนถึงเสาต้นสุดท้ายเลย มันจะได้ระนาบเดียวกันทั้งหมด ระดับน้ำก็ได้ระดับเดียวกันทั้งหมดนะครับ แล้วเราทำงานขั้นตอนต่อไปอ่ะมันจะง่าย มันจะจบงานแบบเนียบๆเลยนะ อันนี้แค่เรียกน้ำย่อยนะครับ เดี๋ยวให้ผมติดตั้งเสร็จทั้งหมด เดี๋ยวจะมาโชว์อีกครั้งหนึ่งก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามที่ Facebook บ้านสวนเศรษฐคุณนะครับ เพราะว่าในเพจจะให้ความรู้แบบเรียลไทม์นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะสร้างบ้านเองไม่ผิดหวังแน่นอนของฟรีครับผม